มีใครที่ยังตัดต่อคลิปวิดีโอและแยกเสียงไม่เป็นบ้างคะ วันนี้ยายโรสจะพาไปทำคลิปวิดีโอและแยกเสียงแบบนี้จ้า ไปจ้า คลิปวิดีโอคลิปนี้ยายโรสจะพาไปตัดต่อคลิปวิดีโอและแยกเสียงนะคะ เอาเสียงมาจากไหนนะคะ เอาเสียงธรรมชาติเขาทำกันยังไงนะคะ เพื่อนๆค่ะหรือว่าจะใส่ตัวแมลงหรือว่าสัตว์ต่างๆ ลงไปในคลิปวิดีโอของเราเขาทำกันยังไงคะเพื่อนๆก่อนอื่นเพื่อนๆต้องไปนำเสียงก่อนนะคะ ไปเอาเสียงมาจากไหนไปที่บ้านดำเลยค่ะ จิ้มเข้าไปเลยนะคะเพื่อนๆเราไปเอาเสียงนะคะมาก่อนนะมาไว้ก่อนนะ เพื่อนๆไปคงค้นหาเลยนะ เอาค้นหาตรงนี้นะ ค้นหาเสียงธรรมชาตินะคะ เสียงธรรมชาตินะคะ อยากได้อะไรก็ค้นหาไปเลยนะ อ่า ชอบเสียงไหนนะคะเพื่อนๆเลื่อนหานะว่าเราชอบอันไหนนะคะ เสียงธรรมชาติก่อนนะอ่าสมมติอันนี้อ่าเสียงธรรมชาติน้ำตก อ่าสมมติว่าเราได้แล้วค่ะ เราชอบแล้วเพื่อนๆไปตรงสอนนี้นะ สอนแชร์อ่าจิ้มเข้าไป พอจิ้มเข้าไปเพื่อนๆบันทึกวิดีโอก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างล่างสุดบันทึกอ่าบันทึก อ่าเขากำลังบันทึกอ่าบันทึกเรียบร้อยแล้วค่ะ ออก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 จ้ะออกออกจากตรงนี้ค่ะเพื่อนๆต่อจากนั้นเราก็มาที่แอปตัดต่อเลยค่ะเพื่อนๆมาที่ Video Maker ตรงนี้นะจิ้มเข้าไปค่ะเพื่อนๆพอจิ้มเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะมาตัดต่อเราจะต้องถ่ายคลิปดิบๆนะคะถ่ายคลิปธรรมชาติของเราไว้แล้วเนาะไปที่โปรเจกต์ใหม่กันเพื่อนไปเลือกคลิปวิดีโอของเรานะคะ เป็นวิดีโอนะอ่าเดี๋ยวนะคะเยโรจะเลือกคลิปวิดีโอไหนดีอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะคะ ว่าเอาคลิปไหนนะคะ คลิปธรรมชาติมีตรงไหนบ้างนะคะที่เยโรถ่ายไว้เดี๋ยวเราเลื่อนดูก่อนนะคะ โรถ่ายคลิปธรรมชาติไว้นะคะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะอ๋อตรงนี้ตรงนี้อ่าอ่านี่เอาเอานำเข้าค่ะเพื่อนๆนำเข้า เช็คคลิปวิดีโอของเราก่อนนะคะอ่าเช็คอืมดอกไม้สวยงามโอเค ชอบนะคะชอบอืมอ่าทีนี้เพื่อนๆนะไปที่ปิดเสียงนะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมฮะตรงนี้ค่ะปิดเสียงต้องให้ขึ้นเป็นกากบาทอ่าพอขึ้นเป็นกากบาทแล้วก็ไปที่เพิ่มเสียงนะเพิ่มเสียง แล้วก็ไปที่แยกเสียงอ่าแยกเสียง คราวนี้เพื่อนๆก็จำได้ไหมคะคลิปวิดีโอที่เราบันทึกมาคือตัวนี้อ่ะจิ้มเข้าไปอ่ะเพื่อนๆก็กดคำว่าแยกเสียงจากวิดีโออ่ะอ่าได้แล้วเรามาฟังเสียงกันนะคะเพื่อนๆอ่ะเห็นไหมคะเสียงเข้ามาแล้วอ่าโอเค ทีนี้นะเพื่อนๆก็มาดูนะคะคลิปวิดีโอกับเสียงของเราเนี่ยตัดให้ยาวเท่ากันนะเพื่อนๆแตะที่คลิปวิดีโอเนาะอ่าแล้วเพื่อนๆก็ไปตรงนี้ค่ะ ตรงที่เขาทำสอนแยกนี่นะคะ เพื่อนๆที่เขาเขียนอันแยกเนี่ยนะสลิปตัดหางมันทิ้งเลยจ้ะโอเค เท่ากับคลิปวิดีโอนะคะกับเสียงของเราก็จะพอดีกันค่ะเพื่อนๆ อ่าถ้าเราอยากจะได้แมลงต่างๆมาบินอยู่ในนี้นะคะ เพื่อนๆก็ไปตรงสติกเกอร์เลยนะ กดเข้าไปค่ะเพื่อนๆอ่าถ้าสมมุติว่าใครอยากได้อะไรนะคะ ก็พิมพ์ตรงอ่าค้นหาตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็ จี ไอ เอฟ เนี่ยค่ะ ตรงนี้มันจะขึ้นหน้านี้นะ อยากได้ผีเสื้อแมลงปอ ก็พิมพ์อันนี้เพื่อความไวเยโรก็จะเอาตัวนกตัวนี้เลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยอ่านกนะ จิ้มเข้าไปนะคะ พอจิ้มเข้าไปเสร็จแล้วนกก็จะมาบินอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆเราสามารถที่จะขยับน้องนะคะ ตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ ได้หมดเลยนะเพื่อนๆอ่าจะให้น้องบินอยู่ตรงไหนอ่ะเราไปเช็คคลิปกันนะคะอ่ะสมมุตินะเอานำเข้าอ่ะแล้วก็แตะที่ที่ขอบเขียวๆนี้อีกทีนึงเพื่อให้ให้เอ่อนกมาเช็คคลิปนะคะ ให้นกมันบินได้นะอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆประมาณนี้ค่ะ แล้วถ้าเราอยากจะให้เขานะคะเอ่อยาวไปจนสุดคลิปเพื่อนๆแตะที่สีเขียวนี่นะลากยาวนะเพื่อนๆนะอันลากยาวนะเนี่ยลากยาวไปให้สุดคลิปของเราอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆอ่าเราก็นะคะให้มันได้พอดีกันกับคลิปของเรา ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆแล้วก็ใครอยากได้อะไรนะคะ ก็นะคะเอ่อเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ตรงสติกเกอร์เนี่ยค่ะ อยากได้อะไรก็พิมพ์เข้าไปอยากได้ลูกโป่งอยากได้อะไรนะคะ พิมพ์เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยเขามีมาให้เราเลือกมากมายนะคะ อยากได้อะไรนะคะอ่าก็ค้นหาตรงนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆอ่าก็จะประมาณนี้เนาะใครที่เห็นว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆก็ฝากแชร์ไปด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นกำลังใจให้กับยายรสเหมือนเดิมค่ะ คอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะ หรืออยากรู้อะไรก็ถามมานะคะยายรสจะไปหามาให้ค่ะ ไม่รู้ก็จะไปหามา และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะเพื่อนๆค่ะ